นะครับ
นี่บรรยากาศหลังบูธ
อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเปิดบูธแต่ไม่มีบูธ Street Dog นะครับ
ดูทีมงาน
อืม
Street Metal
ซึ่ง Street Dog ก็ไม่รู้จะ
แม่
เฮ้ย คุณเอาเสื้อมาป่ะ
ผมเอาเสื้อ Honda Face โฟ
เฮ้ย
นี่
ร้อนแล้วเหรอ
เอมา
เอามาแล้ว อันนี้เอามาขายหรือเอามาทำอะไรฮะ
เฮ้ย
แต่ว่าตอนกลางคืน
ใช่เหรอ
ประมูลเหรอ
หนาว
อ๋อเหรอ
เอามาทั้งหมดกี่ตัว
ประมูล
อยู่ถึงกี่
ฮะ
เอามาเจ็ดแปด
โมงเนี่ย
น่าจะต้องมีสามสี่
ตัวแต่ไซส์เล็กนะ
ไซส์เล็กไซส์
ทุ่ม
อ่
เล็กมี
ไซส์สุภาพสต
า
มีมี
รีไซส์สุภาพสตรี
รถพี่ก็อยู่ข้างหน้า
วันนี้จะมีประมูลเดี๋ยวจะมีพวงมาลัยหนึ่งอัน
พี่น่าจะไม่ค่อยได้ไปไหนพี่รีบเดินก่อนแล้วเดี๋ยวพอ
อ่า
ก็จะมี Bearbrick แล้วก็มีเสื้อของ
กลางคืน เราน่าจะต้องอยู่บูธ
Street Dog
เพราะเดี๋ยวคนจะม
อ๋อ
อ่า
แต่พิเศษสุดผมมีป้าย
า เยี่ยมชมที่บูธอะไรเงี้ย
อ๋อตอนนี้เดินก่อน
ทะเบียนจากอเมริกามา
เดินก่อน
เรียกได้ว่าเป็น
แล้วที่สำคัญนะคนที่จะมาหย่อนบัตรรับ
งาน Honda ที่ใหญ่ที่สุดในไทยแล้วไหมฮะ Honda Fest
รถใช่ไหม
ครับพี่โก้
มันต้องเป็นพาสปอร์ตด้วยนะ
ถูกต้อง
เป็นพาสปอร์ตก็คือมันจะมีพาสปอร์ต
ถ่ายภาพ นี่โอ้โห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 โชว์เครื่องโชว์เครื่องฝาใสฝาใส
มามามาประกวดกันนะครับ
ถ่ายภาพแชะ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 เลย ชอบอะรุ่นนี้ Civic เหลี่ยมๆกล่องไม่ขีดดีครับมันมันสวยนะถ้าสภาพดีๆนี่คือสวยเลยที่อเมริกาไม่ค่อยมีสกูตเตอร์น่ารักมากเลยครับ
ล่างเลย ทรานส์ฟอร์เมอร์แล้ว
อยากได้
ไอ้ที่ของจริง มันไม่เคยทานเหล้าเลย
เออเว้ย
คงช้ำใจว่าผัวไม่ทำลูกให้
เออ
ที่อเมริกาไม่มีใครเอา
ไปนั่งกินเหล้าอยู่ที่ผับโอ้โหแม่งเมา
Civic Gen นี้ไปทำ สีเหลืองนะ
กลับบ้านมาครั้งแรกเลยนะ
ดู
เออ
เมาเฮ้ยกลับมาได้ยังไงเมาขนาดนี้
สวยดี ไอเดียดีครับ
ไม่กลัวด่าเหรอ
เออ
ด่าแล้วกูไม่อยู่หรอกแม่
สีนี้ก็
เฮ้ย
โอเค
แม่งพูดกูเงี้ย
แต่เหลือง
แม่งเถียงเลย
ยังไม่เคยเจอนี่ในงานเขาก็มีบูธที่
นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดคนจัดหน้าหน้าเรื่องส้นตีนแบบนี้นะครับ
มีให้ขับรถ simulator เล่นด้วยนะฮะ
ถ้าเป็นนิ้วโมง
ได้ครับ
สามจอเลยทีเดียว
สองพันเจ็ดอ๋อ
โอเค
เอาซีวิตค่ะ
ได้ไหม Civic นี่ฮะดูครับว่าจะหยุดที่ Civic หรือเปล่าของรางวัลเป็นอะไรเราต้องมาลุ้นกันจะมีใครถูกบ้าง Accord ฮะ
ขอบคุณนะครับ
เอา
เอช อาร์ วี ครับ
เอช อาร์ วี ครับ
ขอให้ได้ครับ
จืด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  คิดว่าได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
อะไรนะ Accord เอช อาร์ วี
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ไม่แน่นะ
เฮ้ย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 โอ้ย คันนี้กี่วิครับเนี่ย แปดจุดสี่ โอ้ย จะเร็วไปไหน ตอนนี้รถยังทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับยังไม่เต็มลานนะ ฝั่งนู้นน่าจะเป็น Civic ฝั่งนี้จะเป็น Honda Jazz คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ว่ามีรถ เอ่อสปอร์ตอื่นๆของ Honda แซมแซมนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็น Jazz กับ Civic นะครับทั้งสองฝั่งแยกกันชัดเจนเลย กำลังคิดอยู่เลยว่าจะไปหาของกินที่ไหนดีที่ว่าในงานเขามีจัดบูธของกินถือว่าเยอะอยู่นะฮะเยอะอยู่ราคาไม่แพงด้วยนะ เห็นบอกว่าซื้อหนึ่งจานแถมสามจานเลยใช่ไหมครับ <laughs> หยอกหยอกยังไม่มีใครมานั่งเลย หรือเขากลัวแดดกัน เราก็ชิลเลยมานั่งตากแดด แต่มันไม่ มัน มันไม่ค่อยร้อนนะอย่างเงี้ยฝรั่งชอบ feel แบบลมเย็นๆ แดดเอื่อยๆ ถ้าเทียบกับแดดเท็กซัสแดดเท็กซัสแรงกว่าเยอะครับ ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะ เผื่อคนของพี่เบียร์ดูอยู่นะฮะ น้องผมเนี่ย เอฟ ซี พี่เบียร์เลยเนี่ย อุดหนุนตลอด เจ๊แดง Accord อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ งามจริงๆ ไม่เคยเห็น สภาพโคตรดี ไอ้ซิ่งด้วยไอ้ยะอ่าสวัสดีครับลูกพี่
อ่ะฮะ
วันนี้หล่อเป็นพิเศษเลยนะครับ <laughs> ไงฮะว่าเอามาคนเดียวเหรอ
เออยู่ที่บูธแล้วครับ
อ๋อ เอา
เอไปนั่งที่บูธแล้ว
คันขาวมาเปล่า
ใครข่าวไม่ได้มาพี่เอาเอาอารวาสมา
อ๋อเหรอ อ๋อ อันนี้นี่จอดรออะไรอ่ะ หลงทาง
จอดใช่หลงทางพี่รอเขาบอกว่าไปทางไหนผมก็รอเขาบอกให้ผมรอผมก็รอ แต่เขาคนที่บอกให้ผมรอเขาไม่อยู่แล้วนะ
โอ้ยมีบูธของโซนี่ด้วย เราใช้โซนี่มาตลอดเลย
มาป้ายยาป้ายยาใหม่รุ่นใหม่ก่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนอันนี้เหรอฮะ
นี่ตัวนี้ตัวใหม่
เอ็ม วัน
เอ็มวันนี่พี่ดูดิมันปรับได้ทั้ง
เอ็ม วันครับผม
แปด Simulation
โอ้โห
นี่มีแบบหลังเราแล้วก็ยิงข้างหน้าสัมภาษณ์ได้ด้วย เดี๋ยวให้พี่ลองใช้ดู
โอ้โหอันนี้
สงสัยต้องโดน
แล้วแล้วมันมีไอไอที่แบบ
มีครับ มีครับมี windscreen มีครับ
ที่กันลมใช่ไหมครับดูตอนนี้ผมใส่ไมค์ใหม่แล้วนะครับ ดูว่าเก็บเสียงเป็นยังไงบ้างฮะ อันนี้ไมค์ตัวเก่าของผม เอ่อ อะไรรหัสยาวมาก บี วัน เอ็ม หนึ่ง อะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้โหจำได้ยังไง อันนี้ตัวเก่า แล้วเดี๋ยวผมลองตัวใหม่ไม่แน่ถ้าเกิดดีมากเนี่ย ผมอาจจะต้องจัดสักตัวแล้วครับ เพราะว่ามันเล็กแล้วก็กระทัดรัดมันไม่ยาวด้วยนะ ไอตัวเก่ามันจะยาวๆหน่อย แล้วที่สำคัญคือไมค์ตัวใหม่เนี่ยปรับเสียงได้เยอะกว่าตัวนี้ด้วยนะฮะ ตัวนี้มันปรับได้แค่สามระดับด้านหน้า ด้านข้างกับด้านหน้า แล้วก็รอบทิศทางเท่านั้นเอง แต่นี้มีแบบทั้งสเตอริโอมีทั้งหน้าแล้วก็หน้าจัดๆแบบอันนี้ที่ผมใช้อยู่คือหน้าจัดๆเลย ก็ไม่รู้ว่าดูซิว่าเราผมพูดข้างเวทีเสียงลั่นๆอย่างเงี้ยเสียงผมจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเรื่องของลมอีก เดี๋ยวต้องตากลมก่อน ดูซิว่าโดนลมแบบนี้แล้วเสียงพูดผมยังอยู่หรือเปล่านะฮะ ต้องมาลุ้นกันเพราะว่าผมเคยมีไมค์ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยแต่ว่าเป็นตัวก่อนหน้าที่เป็นสเตอริโอนะฮะ เวลาโดนลมแล้วเนี่ยเสียงพูดเรามันจะ fade หายไปเป็นเสียงลมกบเข้ามา ก็ต้องขอบคุณทางบูธโซนี่ด้วย เขาให้ผมยืมไมค์ถ่ายในงานนี้แหละเดี๋ยวลองดูกันว่าไมค์ตัวนี้จะดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวที่สำคัญถามชื่อรุ่นก่อน
ครับผม
มันชื่อรุ่นอะไรนะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ข้างบนเนี่ย
อ่าสั้นๆนะ เอ็ม วัน
เอ็ม วัน เอ็ม วัน
อี ซี เอ็ม เอ็ม วัน
อี ซี เอ็ม เอ็ม วัน
ครับเรียก
อ่ะ
เอ็ม วัน ง่ายๆ
เอ็ม วัน ง่ายๆ
ครับผม
ตัวใหม่ตัวใหม่ของโซนี่คืออะไรครับเนี่ย พาพี่มาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อเยี่ยงทุกอย่างในตอนนี้ครับ
อะไรหมดเลยครับ
ทุกอย่างครับของแจกตอนนี้เสื้อพี่จิโร่มีเสื้อ
อ๋อเสื้อของแจกหมดแล้วนะครับเอาแล้วไม่ได้แต้มเลยอ๋อแต้มแล้วอ๋อนี่อ๋อนี่เหรอ
นี่แต้มนะพี่จิโร่ นี่ครับเอส ไน อยู่นี่ครับพี่ อ่า เอส ไน
อ๋อเราเราต้องไปล่าหมดนี่เหรอ
ใช่พี่จิโร่
อ๋อโอเคโอเคอ่ะไป
ก็ล่าครบเสร็จแล้วก็ไปลง lucky draw ครับ
โอเคไปไปไป เฮ้ยมากับเจ้าเอมัน เอรอบตัด <laughs> โอ้ยไทยอา ของแท้แท้เลย เราต้องมาแต้มที่นี่ใช่ไหมไหนไหนไหนเอาไปแต้มกับพิตตี้เหรอ
แล้วก็จะต้องไปขอสแตมป์จากพิตตี้
นี่ฮะมาแต้มตรงนี้
พิตตี้เขาก็แจกสติกเกอร์
Advance Advance
ใช่ค่ะ เป็นสติกเกอร์แบบนี้
นี
มาไม่ทันช่วงแรกมีแก้วน้ำด้วย
่
แก้วนะ
อ๋อโอ้นี่แต้มเรียบร้อยแล้วได้แล้ว เหลืออีกกี่บูธปะปะ
ใช่
ของมิลเกน
เป็นยูทูบเบอร์ที่อเมริกา
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ พี่พี่คิดคุณคิดเขาเป็นตัวแทนจำหน่าย Mugen ในประเทศไทย
ครับคนนี้ใช่ไหมครับ
อ่าไม่ใช่ครับอีกคนหนึ่งเป็นน้องเป็นน้องเป็นน้องคุณคิดครับ
อ๋อ อ๋อเป็นอ๋อ
เป็นน้องครับเป็นน้องพี่คิดครับ
อ๋อนี่น้องชาย
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ต้องทำไงเอ่ย
อะไรอะไรวะเนี่ยโอ้อีเซีดีน้องแนทดิ
ได้อะไรได้อ๋อได้ จีโร่อะไรพัดหรือแมสครับ
เข้ายุคสองพันต้องเป็นน้องแนท
เอาพัดดีกว่า
เดี๋ยวไปเปิดได้อยู่เนี่ย
โอเค
น่าจะเหมาะกับเมืองไทย
ใช่ สมัยก่อนนี่แนท
ได้เลยค่ะ
โจ้
ขอบคุณครับ
เอาไปเปิดในรถบึ้มบั้มสองเจ็ดห้า
นี่ฮะ สไตล์เอกันสไตล์กัน
อ่าสี่สิบสี่เจ็ดโอ้โห
ใช่ครับก็คันนี้
นี่ใส่รถใคร
ประมาณสามร้อยกว่าม้าครับ
ไปดิใส่รถกูเนี่ยสวัสดีครับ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 มีอะไรเป็นโปรโมชั่นบ้าง
สามร้อยกว่าม้าแบบลงลงเซตนี้ไปจบสามร้อยกว่าม้าเลย
ใช่ใช่
ครับ
โอ้โหเป็นไงล่ะ
สำหรับโยโกฮาม่าพี่เช่ส่งไมค์ไป
ถึงว่าแต่งกันเต็มเลยข้างหลังอะ
อ่ะห้ามลืมพี่เต้ห้ามลืมน้องชูครีมนะคะ
ไม่ลืมจ้ะ
อ่ะ
ไม่ลืมนะโอเคสัญญาก่อน
อ่ะ
รักเสมอ
รักเสมอเอ
เอามีเกี่ยวก้อยด้วยโอ
อ เจอกั้นแน่นอน ขอบคุณนะคะพี่จีโร่ขอบคุณนะคะพี่เต้ขา
ถ้าของไม่ดีไม่ได้มีทางมาอยู่บนรถผม
ขอสแตมให้พี่จิโร่
ต้องสแกน
ใช่
คิวอาร์
โหดีมาก
code อะค่ะ
อ่าสแกน
อ่ะ
ก็พอสแกนเสร็จ
ประสิทธิภาพสุดยอด
add เพื่อนนะคะ เราก็จะปั๊ม
ถึงวันนี้แป๊บเดียวเวลาผ่านไปสองปีแล้วนะ
อ๋อต้องสแกนสแกน คิว อาร์ code กัน
ใช่เป็นกิจกรรม
ใช่แล้วค่ะตรงนี้
ไม่มีอาการ
ใช้
เลย
สักนิด
สแกน
อ่า
หนึ่งสำหรับว่ามันจะพัง
คิวอาร์โค้ดครับพี่จิโร่
แล้วเขาก็จะแต้มแต่ตอนนี้เขาแต้มแล้วเราก็ไม่ต้องสแกนหรอกไปเถอะ
หรือมันจะเสีย แล้ววิ่งใช้งานมั่นใจ นิ่มคือนิ่ม
สแกนดีกว่าค่ะพี่
แข็งคือแข็ง
น่ารักจังเลยอันนี้ขวบขวบครึ่ง
อ่ะ
ขอบพึ่งครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
เสื้อ
ชื่อน้องออดี้
อ่ะ
ออดี้
ออดี้
เอาดี
สติกเกอ้ร์มาแจก
เอาดี้
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายก่อนแล้ว
หมวกโอเวอร์แลนด์อ่าแก้วโอเวอร์แลนด์
โซจู kiss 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 ไอ้ใจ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 เขิน
เสื้อโอเวอร์แลนด์ขายดีมากเหลือสองตัวจากสี่ตัวที่เราเอามานะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
วันนี้กิจกรรมคืออะไรครับ
เอา แม่มึงจะขายดีในขนาดนั้น
กิจกรรมเนี่ยเราจะมีการโยนลูกบอลเสี่ยงโชค
อ่ามีอะไรอีกโปสเตอร์ขายไหม
ครับผม
อ่า ถ้ามันลงสีดำเยอะ ก็จะได้แก้วเยติไปเลย
แม่
อ่า
ลองลงมาก็จะเป็นถุงผ้า
เอามาโชว์ทำไมอะไม่ขาย
แล้วก็ลองลงมาอีกทีก็จะเป็นปฏิทินรูปพี่บีมครับ
ขายไหมฝั่งนู้นเขาสี่ล้านแปดคันนี้ขาย
อ่า
แล้วติ๊กเกอร์ด้วยไหม
เปล่า
สติกเกอร์ด้วย
ไม่ขายหลอดไฟนี่ขายไหม
สติกเกอร์ที่แจกอยู่แล้ว จะโชคดีโชคร้ายก็แจก
อ่า อ่า
ครับผม
ไอสิ่งที่น่าขายมึงไม่ขาย
อ่าลองเลย
ครับ
มึงมาขายหลอดไฟบ้าเปล่า
ตรงนี้เลยลูกแรก
อีพีมีเดียนะครับก็มา
เฮ้ยตึ๊ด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 
ซื้อเสื้อผ้าสติก
เฮ้ย
เฮ้ย
เกอร์หมวกนะครับแก้ว
ตึ๊ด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 
สติกเกอร์ limited ด้วย
อ่ะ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 เฮ้ย
เออ สติกเกอร์ limited ด้วย
เฮ้ยดำสองแล้ว ลูกสุดท้ายยังไม่ใช่
แจกฟรีแจกฟรีมารับกันได้ที่บูธนะครับรวมถึงใครอยากจะแต่งรถเป็นแนว Liberty Walk ก็ติดต่อทาง Infinite Media ได้เลยนะครับเขาทำได้ทุกอย่าง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย ดำดำดำ ดำเอ้ ย
สี่ลูกเลยครับ
Everything Jingle Bell
สี่ลูกเลย
อ่า
นี่ครับได้ได้แก้ว
มอเตอร์ทาวน์ข้างๆ
โอ้โห
FiveM FiveM อ่า
งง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 
เข้าไปเล่นกันได้เข้าไปเล่นกัน
นี่ฮะแจกเสื้อมีน้องมาช่วยแจก
เออ
ขอบคุณครับ
ตบมือ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เฮ้ยนี่เจ๋งมากนะ
น่ารักมากเลย
นี่เจ๋งมาก
แจกเสื้อแจกพวงกุญแจนะฮะได้กันหมดแล้วนะ
นี่ครับเสื้อแล้วเดี๋ยวกางออกเลย
แค่นี้ก็แบบดีใจแล้วอะ
กางเสื้อออกเลยกางเสื้อออกเลย
ดูแบบของขวัญดูทุกคลิป
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
แล้วกดไลค์ทุกคลิปเลยนะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ชอบเรื่องผีไหมอะ
ถ้าเกิดว่าถ้าได้สอง
ชอบมากดูไปกลัว
คือคุณต้องซื้อรถจริงไปวิ่งละ
นี่
นี่คือให้ได้มากที่สุดที่จะเป็น
เราถือข้างนี้
เย้
simulator แล้ว นะครับเช่ถือ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
กูชอบมึงเรียกอย่าง
กะกะลาดอะไรนะครับ
กระหลัดแบซุปครับ
ใบซุป
อาจากที่รักษา
รถละรถเรา รถเราทำเป็นเหมือนพวกรถแต่ง Honda อะไรเงี้ย
เอาละ
เฉพาะ Honda อย่างเดียวเลย
เฉพาะ Honda ใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
วันนี้เอามาจอดโชว์ประมาณ
ครับ
ตรงนี้สามคัน
นะฮะ
แล้วจะอยู่หน้าบูธ ตรงนู้นอีกประมาณสิบคันครับ
อะไร
ครับผม
เคจูน
ครับ
ก็เป็นแนวแบบเรียบๆคลีนๆหน่อยอ่าแต่หมกอยู่ข้าง
ใช่ครับใช่
อ่า
ใน
แต่ถ้าไปตรงนู้นจะมี
สกัดทู
เอฟ เค แปด อยู่คันหนึ่งที่เป็นของลูกค้าเรา
เคจูนใช่ไหม สกัดมีท่อไอดี
อ๋อ
ใช่ครับ เอฟ เคแปด แต่งสปู
ตอนนี้คือวิ่งได้แล้ว
พอวิ่งได้
พอวิ่งได้
ตามสภาพ
ตามสภาพโอ้แต่มันสวยมากนะ
มันจะดูเฉยๆหน่อยแต่ว่าก็เป็นคุณค่าทางใจ
ก็ยุคนั้นยุคนั้นก็ต้องแต่งแบบนี้ยุคไฟเบอร์
Y วาย ทู เค วาย ทู เค เออนี่วาย
อ่ายุคนั้นยุค
ทูเค
วาย ทู เค ยุคแบบสมัยผมวัยรุ่นมันก็ต้องท่านี้แหละ ใส่กันชนเดิมเพื่อล้อก็ต้องไปร้านไฟเบอร์ไปใส่ชุดตรงชุดแต่งอะไรอย่างนี้ให้มันเท่ไว้ก่อนใช่ไหมอ่ะมันไม่เหมือนยุคนี้ที่มันต้องของแบรนด์เนมเมื่อก่อนมันสไตล์เราอ่า สุดยอดเลยนะครับใครมาหาพี่จิโร่มาหาที่บูธของ Street Metal ได้มีรถของพี่จิโร่แล้วก็รถของลุง Street รอต้อนรับอยู่นะครับครับผม ขอบพระคุณมากครับพี่จิโร่ครับขอบพระคุณมากครับ เออใช่วันนั้นพี่จิโร่บอกกูลุงไปหมดเยอะบ้านพังที่หมายว่าของในตู้เย็นหมดลูกเขาไม่มีอะไรจะกินแล้ว
ดึกดึกดื่นนี่มันลงมาหาของกินนะ
ใช่แล้วไปปลุกพี่จิโร่ผัดข้าวอีก มึงมีความเกรงใจพวกไปบ้านเขาไอ้
ไม่ไม่มี
ตีดไม่มีเขาจะไปทำงานมึงก็พาเขาไปถ่าย Content มึงเกรงใจบ้าง
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกอะไรเงี้ย
เออมึงดูกูไปไม่มีเลย เออไม่มีอย่างกูผมจะเป็นอย่างมึงเนี่ย ขอบคุณพี่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจ
คือ
ดี เอ็ม อ่ะ
ตั้งแต่มายังไม่ได้ถ่ายรถตัวเองเลยฮะนี่ตาแบงค์จัด
เขามีผม ก๋วยเตี๋ยวคาโละผมก็ต้องไปคุยกับเขา
จัดองค์ประกอบให้อยู่
แล้วก็พวงมาลัยด้วยพวงมาลัยเดี๋ยวผมจะทำ limited edition กับคุณเป็น
เสื้อเสื้อเอามาแจกเอามา แจก
Street Dog อ่ากำลังกำลังรวมตังค์อยู่ตอนนี้ได้สิบบาทแล้ว
อ่า แหม รู้งานรู้งาน
อันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นของพวก แปดสิบ เก้าสิบ ครับพี่จิโร่
แปดศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
ก็จะ
ที่ยัดอยู่ในรถนี้
ใช่ก็จะมีล้อครับที่เป็นปี หนึ่งเก้าแปดแปด
อ่า
ก็เป็น ที สามสิบเจ็ด First Gen ครับ ก็จะเป็นของ Accord เจ ที ซี เวอร์ชัน หนึ่ง ครับ
อ่าครับ
ก็จะเป็นตัว Apexi หน้า G-Shock ครับ หน้าขาวเข็มแดง
อ่ะ
ซึ่งมันเป็นของยุคเก่า
รถปีใหม่หน่อยแต่ของแต่งเก่า
เก่า
เอาของแต่งแต่งเก่ามาใส่ อารมณ์ไหนครับแบบแบบแบบชอบเป็นการส่วนตัว
อารมณ์อยากหาแนวทางการทำรถใหม่ๆครับที่เป็นคืออยากให้
อ๋อ
น้องๆยุคใหม่ว่าการแต่งรถไม่มีผิดไม่มีถูก แต่เพียงแค่การจัด fitment หรืออะไรเงี้ยให้มันลงตัว
ครับผม
ใช่อันนี้ก็จะเป็นเข้ากับกระแสก็ช่วงนี้ Honda Turbo ครับ บิด Super Sound ครับ แล้วก็จะมีเทอร์โบของ ที ดี ศูนย์ห้า
อ่า
ไหนๆพี่จิโร่มาแล้วผมขออย่างหนึ่งครับพี่จิโร่
อะไรครับ
เป็นที่ระลึกครับ เซ็นรถให้ผมหน่อยครับ
<laughs> ได้ครับได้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 มาเจอน้องคนนี้ชื่ออะไรนะครับ
เกตครับ หรือว่าเกตจรัน
ข้างหลังนี่คือรถที่ทำเองกับมือคนเดียวเพียวๆ ไม่มีไม่มีใครช่วยเลย
ไม่มี
แต่เห็นบอกว่าอ่ารับรับทำรถแต่งรถอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับซ่อมบำรุงด้วยครับ
ทำคนเดียว
คนเดียวครับ
นี่ต้องจองคิว
ต้องจองคิว
คิวเยอะไหมครับเดือนเดือนหนึ่ง
เดือนเดือนหนึ่งคิวเยอะไหมอาทิตย์หนึ่งดีกว่า
อาทิตย์หนึ่ง
ใช่อาทิตย์หนึ่งจะเต็มทุกเต็มทุกอาทิตย์
เต็มทุกอาทิตย์นี่คือแบบคันเดียวหรือเปล่าหรือ
มันไม่ได้กันเนอะขั้นต่ำผมตั้งไว้ต้องมีวันละสามคัน
วันละสามคัน
ใช่
เขาเขามาทำอะไรบ้าง service ทั่วไปหรือ
ต้องดูถ้าต้องดูว่าน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันเครื่องอ่ะผมให้ห้าคันเลยคันเดียว
อ่าใช่ใช่
ช่วงล่างได้แค่สองคัน
ช่วงล่างสองคันอ่าแล้วถ้าเกิดเป็นแบบอยากให้มาแต่งโปรเจกต์แบบ tuning อะไรพวกนี้
ถ้าแต่งแต่งก็เป็นวันหนึ่งเพราะมันจัดจัด fitment โหลดอะไรเงี้ยมันเสียเวลาวันหนึ่งเลย
วันหนึ่งเลย
ใช่
นี่ถือว่าเร็วมากเลยนะ
เร็วเราผมมันช้าไง
ไม่ไม่ช้านะ
มันต้องโป๊ะโป๊ะโป๊ะพอดีหมด
โอ้โหแล้วก็ก็คือมีงานเข้าทุกวันเลยว่างั้นไม่มีวันหยุด
ไม่มีส่วนมากที่ผมบอกอยู่วันอาทิตย์อะเพราะมันต้องพัก
พักเนาะ
จริงๆมันก็ยังไม่ได้หยุดหรอก
ไม่งั้นเบลอนะ
ใช่ครับพี่
ใช่ไหม
เริ่มเบลอแล้วนะ
<laughs> ตอนนี้โดนน้องๆลากลากไปดูรถ สวัสดีครับ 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 ของเราเหรอ
เสร็จเลย เจอกันที่เจอกันที่เลสครั้งก่อนไม่ไม่ไม่ใช่ตรงนี้ เรียบเรียบเลยอันนี้เพิ่งแบบเพิ่งเพิ่งทำเสร็จเลย
อันนี้ไทยไทยอาแท้เลยป่ะ
อ่าไม่แท้ครับเป็นบ้านเรา
อ๋อโอเคครับ
เป็นไทยอาให้หมดเน้นอย่างเดียวคือสะดุดตา สวยสะดุด
ความชื่นชอบของเรา
น่ารัก
แล้วอ่ะ Spoon เนี่ยไม่มีคูเป้
อันนี้มีชื่อทีมป่ะครับ
ชื่อทีมลำบากเรซซิ่งครับ
ลำบากเรซซิ่ง
ถ้ารักจะแต่งรถจนตัวเองลำบากเราคือเพื่อนกัน
น้องมันให้สติกเกอร์ สติกเกอร์กลุ่มมันลำบากลำบากเรซซิ่ง
ลุกบุ๊กครับ
ชื่อกลุ่มไม่น่าเข้า เจอเจอกันอีกแล้ว
รถ Content รถ Content
วันนี้วันนี้ไม่หันหลังให้พี่แล้วนะ
ไม่หันแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ นี่เดี๋ยวกลับเลยเหรอ
อ๋อยังครับเดี๋ยวดูอีกสักพักหนึ่ง
แฟนบอกเมื่อไหร่กลับ สวัสดีครับสวัสดีครับ Type R โคตรสวย เพิ่งเคยเห็นเป็นตัวเป็นๆนะครับ เอ็น เอ ทู Type R
เฮ้ยไอที่เบิ้ลตั้งแต่ยังไม่ให้เบิ้ลถ้าไม่ออกจะตีมือด้วยนะ
เออ
เออ
ครับ
Here comes the boy for you right here.
ไม่ใช่เขายิงน็อตหรือเปล่า
What is that? Nos from two sides?
ใช่ใช่ฮะ
What is this? Too Fast, Too Furious?
เจอคันนี้แต่งสไตล์อเมริกาเลยนี่มันหน้าอเมริกาแล้วก็เป็น Civic Mugen นี่แต่งสไตล์ ยู เอส เลยนี่
ครับผมแต่งสไตล์ Mugen เลยครับ
โอ้แจ๋วอ่ะ
ยังเก็บไม่หมดเลยครับยังเหลืออีกนิดหน่อยครับ
แล้ว part นี้เอามาไงสั่งจากอเมริกาเลยเหรอ
ใช่ครับสั่งจากอเมริกา
ที่อเมริกา Civic Mugen มีแค่พันคันเองนะ
ใช่ครับใช่คือเบิกได้แต่ diffuser ของ Mugen มาครับ
สวยสวยสวย โอ้คันนี้โคตรสวยเลยคันนี้สวยมาก จุจุเลยสวยจุงจุง เอากับเขาด้วย เสียงโหดมาก แต่ละคัน สไตล์อเมริกันเลย แม็กไฟเยอะๆแต่ที่นี่ก็เยอะไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แทบจะทุกคัน
โอ้ยโอ้ย
โอ้
ยโอ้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 ย
ไงตาแบงค์
แสบหู
เสียงยังอยู่เนาะ
โอ้ยแบ๊ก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  Brakes on, buddy.
เราอยู่ใกล้เวทีอ่ะ
มีไฟกับเขา
ลงคนดูเยอะหมอน้ำส้มครับจากสี่แม่เลย
คนขนาดนี้
คนดูเยอะ
มึงดูคนดูรถมึงแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
Toasty hot.
พอพอแล้วโอเค
Applause right there.
นี่ครับ
Big Meister from Street Metal.
รถไม่ค่อยสมบูรณ์ลุงบอกมาแล้ว
Can you do a
เจอพี่โลเจนซี่แต่ง Mugen แท้ทั้งลำทั้งคันไม่ใช่ทั้งลำติดไอ้แบงค์มา
ผมยอมผมไม่หาดู
สีขาวถ่ายง่ายหน่อย
All good, folks. Let's see what they
ไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นคนแต่งแต่ง Mugen
มีไหมมีไหม
Uh,
โอเคไม่ใช่นะใคร
Silent but deadly.
ที่พาฝรั่งมาด้วยโอเค
ถ่ายไปให้
แฟนเขา
เพื่อนต่างชาติ
Show, everybody. Okay. Hey,
พี่โลครับ
แฟนผมอยากได้ไดเจนพี่
อ๋อได้ได้ครับอ่ามาแล้วปอมขับให้ กลับขึ้นรถสไลด์กลับแล้วฮะ
เออทำไมทำไมทำไมคัด
คัดคัดไม่จับคัดไม่จับแล้ว คัดน่าจะน่าจะไปหมดแล้วล่ะ
เราเปิดกระจกไว้พี่
อ่ะได้ได้ได้
เปิดกระจกไง อ๋อนี่นี่นี่
อะไร ตัวเองก็มีฮอนด้า
แล้วได้แล้ว เดี๋ยวมาหา
อุ้ยดูเอ็นดูเอ็นซะก่อน
โอ้ย
แหม
ขับดีจริงเว้ยพีหลุด
เอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
พี่ไอ้แบงค์อยากได้
จริงว่า
ไอ้แบงค์เคยอยากได้พีหลุด
ไม่นะครับเนี่ยปอมก็เอาสิ มันไม่แพงแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องให้พี่เอาคันนี้ไปเป็นโปรเจกต์แล้วกลับไปอเมริกา
เฮ้ยอเมริกาก็ส่วนอเมริกาคันนี้ก็อยู่ที่นี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เอาด้วยไหมพี่เอาไหมเอาไหม
จะจะดีเหรอ อายเขา
หูแตก
ถึงเวลาสไลด์รถกลับครับเดี๋ยวต้องรีบกลับกรุงเทพไป รอรถ นั่นนั่นนั่นไง ชอบดิปอมชอบ รถยังไม่ค่อยสมบูรณ์ครับมีปัญหาเรื่องเอ่อจอเห็นไหมกระพริบกระพริบกระพริบ แล้วก็ เอ่อเรื่องของคลัตช์นะ คลัตช์น่าจะ น่าจะไปหมดแล้วฮะ ไม่จับละ เวลาเร่งก็จะเร่งยากหน่อย แต่มวลรวมโอเคแต่วันนี้ฝุ่นเขอะเลยครับ
เหนื่อยไหมครับ
ก็เอาเรื่องเสียงหายมากกว่าตะโกนแข่งกับเพลงกับไมโครโฟนของพิธีกร โหดมาก
นี่ครับไอ้กล่องนี้ใส่รถเลยไหมครับ
อ๋อใส่ใส่ใส่ในรถเลยครับใช่ใช่ใช่ พอแล้วเหรอครับ
พี่เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับ
ขับตามมาเจอกันตลอดทาง มาถึงแล้วครับ ฝุ่นเต็มเลย กลับจากงาน ก็กลับมาจอดที่เดิมครับ หลายคนที่ได้ลองขับรถผมบอกว่าคลัตช์มีปัญหาเป็นเสียงเดียวกันแหละครับผมว่าคลัตช์น่าจะหมดละพอดีไปเลยเว้ย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้จัดงาน Honda Face นะครับ รวมไปถึงตะแบงค์แล้วก็ทีมงานน้องๆทุกคนนะครับ ที่ช่วยดูแลผมนะฮะ แล้วก็ผู้จัดงานที่ ให้โอกาสเอารถผมเข้าไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาทักกันใน ในงาน Honda Face วันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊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 งให้กับช่องพี่จีโร่ด้วยนะคะ วันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ